เฮ้ยอยากได้ผลว่าเฮ้ยผลสั้นจ่าพี่มาแล้วจ้ะไหนดูเซราคาพันห้าเฮ้ยซื้อไปเฮ้ยเฮ้ย Robux ไม่พอทำไงดีวะเนี่ย
ไม่มี Robux หรอไอ้หนุ่ม ร้านนี้เลย ร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้ม มีทั้งกลุ่ม ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server และยังมีการกดผลปีศาจ game pass ต่างๆ ใน Blox Fruits และยังมีบริการกดเพชรใน All Star ลองไปใช้ดูสิ ไอคนขโมยปีโป้
เฮ้ยโคตรคุ้มอย่าลืมไปใช้กันนะครับทุกคนว่าแต่เกี่ยวอะไรกับปีโป้วะอ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมทุกคนและในวันนี้นะครับทุกคนนะเอ้ยโอ้โหผลพระเดินผ่านพอดีเชียร์นะฮะโอเควันนี้นะครับผมทุกคนผมก็จะมาสอนเติมนะครับผมผลพระนะครับทุกคนในร้าน Crystal Shop กันนะครับทุกคนเออหรือว่าหลายๆผลเลยทุกคนว่ามันเติมยังไงนะครับคือวิธีการเติมเนี่ยมันก็เติมเหมือนกันเลยทุกคนไม่ได้ต่างกันเลยนะครับผมคือเหมือนกันเลยแต่แค่มาในรูปแบบผลพระก็แค่นั้นเองนะทุกคนก็รอบนี้ผมก็ได้เอารหัสน้องดอสมานะครับทุกคนอ่าเจ้าหมาน้อยนะครับเออเอามามีผลพระบ้างนะจะได้แปลงเป็นดอสตัวใหญ่นะครับกับปีกเพนกวินอันใหญ่นะ <laughs> เออนะครับโอเคทุกคนก็ก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe กำลังใจให้ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วเนี่ยขอบคุณมากๆเลยทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมกันเลยดีกว่านะครับโอเคครับไปกันเลยอย่างแรกเนี่ยเราก็ต้องไปเข้าเว็บไซต์ของ Crystal Shop นะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปเจอกันหน้าเว็บไซต์ของ Crystal Shop กันเลยดีกว่าครับผมโอเคครับทุกคนนี่เราก็มาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ของ Crystal Shop เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่านี่คือหน้าตาของเว็บไซต์นะฮะถ้าใครมีสมาชิกแล้วกดเข้าสู่ระบบเลยนะครับหรือใครยังไม่มีเนี่ยสามารถกดเข้าสู่ระบบ Facebook ได้หรือว่าจะกดสมัครสมาชิกตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับใครที่ยังไม่มีสมาชิกเนาะแต่ส่วนตัวผมเนี่ยมีสมาชิกแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าสู่ระบบก่อนละกันเวลาทุกคนเข้าเนี่ยอย่าลืมใส่เลขตรงนี้ด้วยนะครับผมมันคือการยืนยันว่าตัวเองไม่ใช่บอทเนาะโอเคเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตเข้าแป๊บหนึ่งทุกคนโอเคไปขอเข้าแป๊บหนึ่งครับผมโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็มาอยู่กันในหน้าเว็บไซต์ Crystal Shop แล้วนะฮะอ่ะก็คือการแบบว่าล็อกอินเข้ามาแล้วนะก็ต่อไปเนี่ยผมขออนุญาตนะครับไปดูของก่อนว่ามีอะไรบ้างละกันนะฮะก็จะมีซื้อ Robux ซื้อสินค้าซื้อผลใช่ไหมเออซื้อผล game pass เพชรนะครับเออแล้วผมลืมบอกนะครับว่าเว็บนี้เนี่ยถ้าเราซื้อสะสมยอดเนี่ยนะครับครบห้าร้อยเนี่ยเราสามารถสุ่มฟรีได้นะครับทุกคนอ่าใช่ไหมถ้าผมจะไม่ผิดนะฮะคือว่าถ้าเราซื้อครบห้าร้อยนะครับเราจะสามารถแลกตั๋วสุ่มรางวัลได้นั่นเองนะอ่านี่นะครับผมซื้อสินค้าทั้งหมดโอ้โหสามพันแปดร้อยนะผมแลกตั๋วทั้งหมดสี่ใบงั้นหรือโอ้ my god เฮ้ยเอาดีสี่ใบเหรอฟึบเดี๋ยวนะแลกตั๋วสุ่มเฮ้ยได้สี่ใบถือว่าได้สี่ใบเลยทุกคนคือแบบโคตรสุดนะคือผมเนี่ยซื้อยอดสะสมของครบนะครับห้าร้อยคือได้สี่ตั๋วก็ตกประมาณ สองพัน กว่าบาทนะที่ซื้อไปนะเนี่ยผมซื้อสินค้าสะสมทั้งหมด สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด บาทโอ้ my god โคตรสุดเฮ้ยใครโทรมาวะโอเคแล้วเราลองมาสุ่มรางวัลดีกว่าทุกคนครับคือมีตั้งสี่ใบอ่ะนะเฮ้อเฮ้อฮะเติม สามพันแปดร้อย บอกว่าดีมคงไม่รู้นะครับโอเคตอนนี้เนี่ยตั๋วสุ่มมีสี่ใบอ่ะโอเคจากการสุ่มรางวัลเลยเออหมุนไปรอบแรกเราจะได้อะไรเอ่ยนะฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้เกินไปโหว่าแล้วสี่ใบโอ้ โอเคครับตอนนี้ก็จะเหลือสามใบโอ้โห มันเกลือเกินไม่ไหว ปึ๊บ ได้ยี่สิบบาทโอเค ยี่สิบบาทก็ไม่เป็นไรครับผมเราสุ่มไปเรื่อยๆเริ่มการสุ่มโอเคไปเฮ้ยตัวสุ่มจะหมดแล้วหรือโอเคดิมีสี่สิบแล้วนะฮะ ฟึบไม่ได้ของรางวัลเหรอโอ้ยโยรุโอ้โหโยรุอีกนิดเดียว โยรุอีกนิดเดียวทำไมเราไม่ได้อ่ะโอเคตัวสุ่มหมดแล้วใช่ไหม ปึ๊บโอเคหมดแล้วครับทุกคนตัวสุ่มหมดแล้วโอ้โหโคตรเสียดายผมบอกเลยว่าโคตรเสียดายนะแต่ก็ได้มาสี่สิบบาทก็ก็ก็ได้อยู่นะครับโอเคมาเดี๋ยวเราไปดูผลพากันดีกว่านะครับว่าผลพาเนี่ยราคาเท่าไหร่นี้เป็นเติม Robux นะฮะแต่วันนี้เราจะมาซื้อ item นะครับเออเราจะมาซื้อ item อ่ะไม่ใช่อันนี้ผิดอันโอ้ยโอเคแล้วก็เลื่อนลงมานะครับบริการส่ง gift item ต่างๆนะฮะเออกดเข้าไปแล้วเราก็กดผล Blox fruits อ่านี่ครับผมจัดไปเลยผล Blox fruits แล้วเราก็เลื่อนลงมาหาผลพระนะครับราคาผลพระอยู่ที่สองร้อยยี่สิบห้านะฮะเรามีอยู่สี่สิบผมต้องเติมเข้าบัญชีไปหนึ่งร้อยแปดสิบห้าครับก็เห็นไหมทุกคนพอเราเล่นนะสะสมครบเราก็จะได้ของรางวัลด้วยนะฮะแบบเอามาสุ่มโอ้โหเว็บนี้ที่ดีแบบดีมากๆเลยนะครับทุกคนอย่าลืมมาใช้ด้วยใครที่เติมเยอะๆนี่ก็น่าจะยิ้มกันเลยนะครับผมเออโอเคมา ก็เราก็กดไปที่เติมเงินนะครับทุกคนนี่แล้วผมแนะนำนะครับใครจะเติมนะครับก็เติมแบบที่แบบฟรีค่าธรรมเนียมอะไรอย่างนี้นะฮะคือมันจะดีกว่าอันอย่างเงี้ยถ้าเป็น True Money ใช่ไหมหรือเสียค่าธรรมเนียมตั้ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถ้าตีไปก็เติมหนึ่งร้อยบาทเสียยี่สิบนะครับผมเติม หนึ่งพัน บาทเสียสองร้อยบาทนะครับเออมันค่อนข้างที่จะกินแพงอยู่นะฮะสำหรับค่าธรรมเนียมนะฮะเออเพราะว่าเป็นเป็นทุกเว็บแหละเชื่อผมดีไงก็มีเสียค่าธรรมเนียมได้ใช้บัตร True Money นะฮะ แต่แนะนำก็เป็น wallet ไม่ก็ wallet gift ก็ได้แต่ผมเนี่ยจะเติมแบบ wallet เพราะมันจะง่ายที่สุดนะครับเออเราก็โอนเงินนะครับผมตามเบอร์นี้แล้วก็ดูชื่อให้ตรงด้วยนะครับแล้วก็ใส่เลขอ้างอิงให้ถูกด้วยไม่งั้นทุกคนจะถูกระงับนะครับผมเพราะเว็บเนี่ยจะคิดว่าเราเนี่ยหาเขาเรียกว่าเลขอ้างอิงเนี่ยมาแบบโกงเว็บหรืออะไรงี้นะฮะโอเคไหมต้องกดให้ถูกนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโอนแป๊บนึงทุกคนแล้วมาดูกันหลังโอนเสร็จครับผมไป let's go โอเคทุกคนครับแล้วผมก็ใส่เลขอ้างอิงแล้วก็กดเติมเงินไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเออกดเนี่ยยืนยันทำรายการครับนะตอนนี้เราก็ได้เครดิตมาแล้วทุกคนครับอืออย่างเฟี้ยวแล้วเรากดเติมเงินไปเลยครับเออช่วยกดซื้อสินค้าแล้วก็มานะครับนี่ที่ตรงนี้นะครับที่เดิมนะแล้วก็มากดผล Blox fruits นะฮะแล้วก็กดสั่งซื้อทันทีเลยนะครับทุกคนเออแล้วผมลืมบอกนะว่าเว็บนี้เนี่ยสามารถเก็บรวมกันไว้ที่ตะกร้าแล้วสามารถจ่ายรอบเดียวได้นะครับทุกคนคือค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะฮะก็ถ้าใครแบบเอ้ยขี้เกียจมากดซื้อทีละผลทีละผลสามารถรวมแล้วกดซื้อทีเดียวได้เลยนะครับดีจัดๆโอเคมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่านะครับทุกคนตรงนี้เป็น username Roblox กับ password ให้ทุกคนเนี่ยใส่ลงไปนะครับโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเรามาใส่ก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แล้วก็ต้องปิดรหัสนะครับไม่งั้นเดี๋ยวทุกคนเนี่ยเอาไปแฮ็กเล่นกันหมดมันไม่ได้ โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็ยืนยันนะครับการทำรายการไปแล้วนะตอนนี้ผมก็รอนะครับรอดำเนินการเนาะโอเคเรารอตอนนี้เราสั่งไปตอนบ่ายสามยี่สิบเก้านาทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะได้ของตอนไหนทุกคนครับโอเคไป let's go
Two thousand years later.
โอเคครับทุกคนและตอนนี้นะครับก็ทำเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วที่จริงคือผมเนี่ยจะเสร็จตั้งแต่รอบแรกแล้วนะครับทุกคนที่ทำเลยนะก็ประมาณนาทีสองนาทีก็คือจะเสร็จแล้วแต่ผมลืมทำเมลแดงในรหัสไอ้บาสทุกคนเออลืมทำอีเมลแดงนะครับก็เลยต้องไปทำใหม่นะครับผมตอนสามหกนะเพิ่งมารู้ตัว <laughs> เออแล้วก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยโอเคทุกคนมาเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันในเกมดีกว่านะครับว่าได้ผลมาหรือยังโอเคทุกคนไปดูกันในเกมครับผมโอเคทุกคนแล้วตอนนี้นะผมก็ได้เข้ามาถึงในเกมไปที่เรียบร้อยแล้วโอเคมาดูตัวนี้สิได้ผลมายังนะทุกคนมาดูครับผมอ่าเลื่อนลงมานะฮะด้านล่างนะครับผมนี่โอ้โหได้ผลพระแล้วทุกคนครับ equip ไปเลยนี่ครับผลพระโอ้ my goodness แปลงร่างดิแปลงร่างเยเก <laughs> ทุกคนดูดิเฮ้ยไอ้ดอสมาแปลงร่างว่ะเฮ้ยเจเคดูดิโอ้โหแต่ว่าตรงแขนนี่ก็ยังเป็นสีดำนะฮะแต่ว่าหัวก็เป็นหมาโอ้ my god ปกติก็จะเหลืองทั้งตัวไงไอ้นี่หัวไม่เหลืองนะหัวเป็นหมาโคตรจะเท่เลยนะฮะโอเคทุกคนก็ได้ไวมากๆนะครับถ้าเติมในเว็บก็คือได้ไวมากๆนะครับผมทางแฟนเพจก็ไวเหมือนกันไม่ต้องห่วงนะฮะแต่ถ้าใครแบบว่าเอ้ยไม่ต้องแบบขี้เกียจเข้าทรงเข้าเซิร์ฟก็คือว่าทุกคนใส่รหัสไปเลยเดี๋ยวอ่าทางแอดมินเขาเนี่ยจะทำให้เลยนะครับคือไวมากๆนะครับสามารถใช้บริการได้เลยถ้าใครชอบคลิปนี้ลืมกดไลค์แชร์ subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนแล้วก็อย่าลืมไปใช้บริการเว็บไซต์ของ Crystal Shop กันด้วยเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเว็บดีจริงไอดิวการันตีเลยโอเคทุกคนครับเจอกันบ๊ายบายครับผม